ครับสวัสดีครับ ปทุมธานีนะครับทำงาน แต่ที่มาอัดเพราะว่านั่งรอไม่มีรถเข้าเลยนะครับตั้งแต่6 โมงเช้า จนถึงป่านนี้ไม่ได้ทำงานเลยสักชิ้นนะครับ แต่นั่ง กินกาแฟไปหมดไปแล้ว ก็ ขออัดคลิปเล่นๆนะครับไม่ใช่เล่นหรอกก็คืออัดจริงๆนั่นแหละคงจะเปลืองเน็ตอยู่ เปลือง memory อยู่นะครับก็ <coughs> พอดีผมมี ญาติผู้ใหญ่นะครับเกิดวันนี้นะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ อันไหนเลิกได้ก็เลิกเลิกไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับ ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะครับเป็น ร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานนะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับ ร่ำรวยดีๆครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะ ผู้ใหญ่จะได้ดูหรือเปล่านะ โอเคครับ ผมจะมาพูดเรื่องเหมือนเดิมนะครับธรรมะ ธรรมะธรรมะทั้งปีทั้งชาตินะครับเพราะว่าแก่แล้ว ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ อันนี้ผมก็จะ เวลามันจำกัดไงคิดไม่ค่อยได้ อันนี้ แก้วกาแฟนะครับผมก็ อันนี้เป็นความรู้ อันนี้เป็น ความจำ ที่เราเรียนธรรมะมาใช่ไหมครับ อันนี้เอาใส่ไปในนี้นะเห็นไหม ยกสูงหน่อย อันนี้เป็น ฟังจาก YouTube ดู ไป เข้าคอร์ส โตมาจำมาทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมครับ รวมอยู่ในแก้วนี้ก็คือว่า อันนี้ จะตลกหน่อยนะเพราะว่า มันจะเป็นประมาณนี้ไงแล้วก็ จิตคนเข้าไป อยู่ในร่างกายเรานะ รับเข้าไปใช่ไหมรับทางหูตาจมูกลิ้นกายใจสัมผัส เรียกว่าขันธ์ห้าก็แล้วกันเนาะเนี่ยแต่ว่ามันเป็นแก้วนะ แต่ติ้งต่างกันนะ นี่คนที่ เขาสอนนะอันนี้ก็ <laughs> เห็นผ่านๆตามาว่ามันเข้าท่าดี ไม่รู้ว่าจะโดนค่าลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ เขาก็มาลื้อสิลื้อเทออก เทออก เทออก ว่างๆ รื้อสัญญาความจำใช่ไหม ประมาณนี้นะอุปกรณ์ในการเรียนธรรมะเพื่อการหลุดพ้น โอเค อาจจะดู กองแก๊งไปนิดนึงนะครับอาจดูกองแก๊งก็จะอย่าถือกันเลยนะครับเพราะว่าธรรมะ มันจะเครียดตลอดไม่ได้เดี๋ยวสายขาดนะครับต้อง กลางๆนะ หย่อนไปก็ไม่ดี ก็ว่าบ้าอีกเห็นไหม เดี๋ยวผมถอดไอ้นี่ก่อน ยูนิฟอร์มบริษัทก่อน เดี๋ยว ได้ย้ายจุดอีก <coughs> แต่วันนี้มันว่างจริงๆนะครับ4 โมงแล้วไม่มี มันคือไม่มีงานนั่นแหละ นั่งเฝ้าประตู กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ตรงนี้ก็จะมี2 คนนะครับผมเขียนใบผ่าน เพื่อนก็จราจร โบกรถเข้าออก บางทีก็สลับกัน งานผมก็แค่นี้แหละครับวันๆหนึ่งอยู่แค่นี้ก็เลยว่างนะ
เสาธงเต็มหมดแล้วนะ
ว่าง
รอบหนึ่ง
จิตใจความคิดมันว่างมันก็เลยคิดหาฟังหาเพลงก็ดูแล้วรถแพงๆก็ดูแล้วเนาะอาหารดีๆก็ดูแล้ว
สภาวสอง
นี่มันมา
ค่ะ
ตรงนี้ไงมาเรื่อง
วินเนอร์ถ้าเต็มไม่มีที่จอดหน้าเสาธงอ่ะอนุญาตให้จอดตรงฝั่งอาคารได้นะ
ธรรมะ นะ อันนี้เก็บแล้วนะ
ซ้าย
น่าจะเบื่อกันแล้วแหละ
หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวมันจะดูไอ้กะโหลกกะลาไปเดี๋ยวเขาจะว่าเอาอีกนะ นี่จิต เอาจิตออกมาจากขัน จิตออกมาจากขันแล้วนะไอ้ความรู้อะไรเทออกล้างความจำ เปลี่ยน ให้มันว่างๆเหมือนไอ้ memory อ่ะจะได้โล่งๆนะ จะได้รับอะไรใหม่ๆที่มันถูกใช่ไหมเขาว่า แต่มันถูกจริงหรือเปล่าลองมาดูกันนะ ไอ้ที่ว่าเอาออกนะดีไม่ดีเอาความรู้ออกหมด หนักกว่าเก่าอีกนะเอาออกหมดไม่มีอะไรเหลือเลยทีนี้ ก็ไปรับความรู้ชุดใหม่ นะที่เขาพูดกันประมาณนี้ใช่ไหมล่ะที่สอนกันอยู่เนี่ย <coughs> มันก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับเพราะว่าต้องดู ไอ้โทรศัพท์ด้วยดูพนักงานด้วยเดินมาพักอะไรเงี้ย ก็ต้องดูเจ้านายด้วยดูหัวหน้าด้วยนะเดี๋ยวขยายจุดไปเดินกลางแดดนะครับ ก็ไม่ได้เบียดเบียนบริษัทมากหรอกก็ประมาณนึง งานมัน ทำมา2 ปีแล้วนะครับก็ไม่ค่อย จำได้หมดแล้วนะครับว่าต้อง เขียนอะไรทำอะไรรถเข้ากี่โมงรถ ทะเบียนนี้ใครจะลงมาบริษัทอะไรติดต่อใครมาคือว่ามันแม่นว่างั้นเถอะสมองไม่ดีนะแต่ว่ามันทำมา2 ปีแล้วไง 700-800 วันแล้วมันก็จำได้ใช่ไหม เหมือนกันนั่นแหละไอ้พวกที่เขา อันนี้ก็จะ ขอไอ้ เขาเรียกอะไรขอพูดสักหน่อยนะ พูดจากที่คิดนะไม่ได้มันไม่เป็นจริงหรือเป็นจริงผมก็ไม่รู้หรอก แต่ว่ามัน คงจะมาในแนวนี้นะ ซะเยอะอะนะ วิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์นะครับการวิเคราะห์ ก็สบายใจเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนฟัง ก็มีผมตอนนี้ก็บังคับ คนใกล้ๆตัวดูให้ฟังนะครับเขาก็ โอเคอยู่ครับแต่ว่าต้องเอาเงิน <laughs> ต้องเอาเงินจ้างเขาฟังหน่อย <laughs> เลี้ยงกาแฟอะไรเงี้ยจ้างเขาฟังอะไรตอนนี้ก็ต้องทำแบบนี้นะ คนที่อยู่ที่เห็นหน้าเห็นหนวดกันใกล้ๆนะ ก็ ผมวิเคราะห์นะคนที่เขาแบบ อยู่กับเรื่องนี้ อยู่กับเรื่องไอ้ เรื่องใดเรื่องหนึ่งอะนะ20 25 ปี30 ปีเนี่ย แล้วเขาก็คิดว่าเขาแบบว่า คำบางคำเนี่ยใช้คำว่า ตรัสรู้เลยนะอันนี้เราอย่าซีเรียสนะกับคำนี้นะคำสมมติคำนี้นะตรัสรู้เนี่ย บางทีคนเขาก็บอกว่าโอ๊ยไม่ใช่พระพุทธเจ้าใช้ไม่ได้ก็คือ เขาใช้ไม่ได้เขาคงไม่เขียนไว้ในนี่หรอกก็คือใช้ได้แต่ว่าเราก็ ไม่ได้ใช้ไปในทางที่ไม่ดีอ่ะก็คือให้ มันฟังกันพูดกันให้มันรู้เรื่องเร็วที่สุดอ่ะ โอเคนะครับ คงจะไม่ว่ากันนะครับ <coughs> คุณคิดดูนะคนที่เขา ขังตัวเองอยู่กับไอ้สิ่งนี้ไอ้ความรู้ชุดเนี้ย คือความรู้ที่ประเสริฐนั่นแหละแต่ว่า บางทีเขา เอาความคิดของเขาไปใส่เยอะไงพวกคุณนึกออกไหมที่ผมกำลังสื่อ คุณนึกดูนะคนอยู่กับเรื่องนี้30 ปี 20 ปีนะบางคนหนักเลย35 40เนี่ย แล้วเขาก็ไป พบอะไรบางอย่างอะ ที่เขาเรียกว่าเขาตรัสรู้อะ ทันความคิดผมไหมก็คือว่า ถ้าใครคอมเมนต์มาได้ยิ่งดีนะครับ จะคอมเมนต์แบบยังไงก็ได้ด่าก็ได้อะไรก็ได้ผมอยากจะทราบ สักเม้นต์หนึ่งนะ ลองคอมเมนต์มานะครับ ไม่มาก็ไม่เป็นไร <laughs> อัดคลิปมาโต้ตอบก็ได้ เนี่ยมัน ผมเองนะผมก็มาดูตัวเองไงโอ้โหผมหมักตัวเองดองตัวเองอ่ะหมกมุ่นอ่ะแบบ เรียกว่าหลงอ่ะหลงกับการคิด เรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะแล้วคิดว่าตัวเองตรัสรู้เรื่องนั้นอ่ะมันถูกไหม แล้วก็ ตอนนี้ประกาศจริงๆเนี่ยประกาศชวนคนอื่นไปฟังความคิดเนี่ยจินตนาการมโนมนึกตัวเองอ่ะ คือเหมือนสร้างหนังอ่ะ ไปเล่าให้คนนู้นคนนี้ฟัง ดึงจนคนคนนู้นคนนี้เขาเข้าใจเหมือนตัวเองไงแล้วบอกว่าสิ่งเนี้ยตรัสรู้ ไม่ถูกนะบอกให้ ไม่ถูกนะ <laughs> คุณไม่ใช่ว่ามีคนเอาเงินให้มีคนกราบแล้วคุณคิดว่าสิ่งที่คุณพูดมันถูกนะมันเอาดีๆนะคิดดีๆนะ บ้ามาเยอะแล้วนะ เป็นบ้าเป็นสติแตกเป็น จิตหลุดจิตหลุดนะ มันไม่ใช่ว่าการมี คนเข้าใจเหมือนคุณ100 200คนนะมันจะใช่การตรัสรู้นะ มันใช่แบบที่พระพุทธเจ้าท่านประทานไว้ไหม คนฟังก็ดูด้วยคนสอนเขาก็ดูด้วย อย่าไปหลงผิดนะ เอาไม่อยู่นะ <laughs> ตอนอายุ80 90นะไม่ทันนะกลับตัวกลับใจไม่ทันนะ อันนี้แค่นะครับ แค่เสนอเนาะแค่เสนอเนี่ยก็แค่เสนอ เขาเรียกอะไร เสนอความคิดเห็นนะ ก็อย่างนี้คุณก็นึกดูนะสภาพเรา <coughs> ขอโทษ เหมือนกบอ่ะเหมือนกบอยู่ในบ่อใช่ไหม กบหรือเขียดอยู่ในบ่อ เขาก็คิดว่าบ่อไอ้ที่เขาอยู่นั่นแหละมันโอ้โหมัน รู้หมดไง ไอ้ต้นไม้อยู่ตรงไหนตออยู่ตรงไหนสัตว์อะไรอยู่ตรงไหนในบ่อเนี่ยมันรู้ละเอียด พูดได้คล่องกับเขียดกับกบนะ มันก็ไปบอกกบในบ่อนั่นแหละ ว่ามันโอ้โห มันเห็นอะไรบางอย่างอะมันเข้าใจอะมันโลก กูแจ่มแจ้งหมดแล้วในโลกของกูโลกในบ่อนะ <laughs> อันนี้อย่าว่ากันนะผมก็ แบบเอาแบบไม่เครียดนะฟังแบบไม่เครียดฟังแล้วก็ลบทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยลบทิ้งจากสมองท่านนั้น แต่ว่ามันน่าสนใจเหมือนกันนะ ดีกว่าเราฟังเรื่องซ้ำๆซากๆใช่ไหมล่ะเราก็เอาแหวกแนวสักหน่อย แหวกแนวสักหน่อยวันนี้เอาแบบ ใจแบบเบิกบานฟังนะ กบในบ่อมันก็คิดว่ามันโอ้โหกูรู้หมดแล้วในบ่อเนี่ยกู เก่งที่สุดแล้วแหละ เพราะว่ากูเกิดมาก่อนเขาไง กูเรียนรู้ไอ้ แมลงกูกินมาหมดแล้ว กูสามารถถ่ายทอดให้กบให้เขียดรุ่นหลังๆที่อยู่ในบ่อนะ ตรัสรู้ตามกูอะไรอย่างเงี้ยนะ คำว่าตรัสรู้อย่าซีเรียสนะคือเขารู้หมดอะเรื่องในบ่อไว้ง่าย อย่างนี้เข้าใจนะน่าจะ ต้องมองที่จิตใจผมนะ <laughs> ว่า ผมแค่ยกตัวอย่างให้มันชัดให้มันง่ายให้มัน เข้าใจเหมือนที่ผมเข้าใจอะว่า ไอ้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอะที่เขาอยู่ในบ่อหรือว่ากบ มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหม มันน่าสงสัยไง ทำไมไปใส่ร้ายเขาอย่างนั้นไม่ได้ใส่ร้ายผมไม่ได้ว่าใครแต่ว่าลองนึกดูใช่ไหม เราการที่เราแบบว่าอยู่กับสิ่งนั้นอะ30-40 ปีอะ มันมีโอกาสมันเพี้ยนได้ไหมมันไม่ใช่ไอ้รู้แจ้งอะมันบ้านะมันบ้านะ ดู นะเอาไปเดี๋ยวสรุปตอนหลังกันแล้วกันสรุปตอนท้ายใกล้จะจบ พอเปลี่ยนแนวคิดนะว่าตรัสรู้นะ ว่าตัวเองตรัสรู้นะ ว่าตัวเองรู้แจ้งแทงตลอดอย่างเงี้ยก็นี้ก็เริ่มเลยสิ เริ่มละ เริ่มไปหลอกคนน่ะไปหลอกคนอื่นให้มาตามไงเชื่อตาม คือหลอกเอาเงินเขานั่นแหละใครไปก็ต้องเสียเงินใช่ไหม ถ้าไม่เสียเงินไม่บอกเนี่ยไม่บอกสิ่งที่ตัวเองเข้าใจว่า เป็นสิ่งที่ดีที่สุดอะแจ่มแจ้งแทงตลอดอะ มีจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นนะ แต่มันไม่ได้บอกตรงขนาดนี้หรอกแต่ว่ามันก็คือสุดท้ายปลายทางมันก็คือจะเอาเงินเขานั่นแหละ ที่อุตส่าห์ <laughs> อยู่ในบ่อมา 30-40 ปีนั่นนะก็คือจะเอาเงินเขา อ้างนู่นอ้างนี่สารพัดนั่นแหละ อันนี้ ฟังแล้วก็ทิ้งนะฟังแล้วก็ทิ้งฟังแล้วก็ทิ้งนะอย่าเก็บไว้เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้ <laughs> มันจะมาอยู่ในสัญญา มาอยู่ในสังขารมาอยู่ในมันจะสะสมปรุงแต่งอะไรไปทั่วแล้วก็จะมาด่าผมด่าก็ด่าไปไม่ได้ยินหรอก อยากให้ได้ยินก็คอมเมนต์มาโอเค ทีนี้ มันก็กอบโกยดิทีเนี้ยได้เงินเยอะๆกบมันหลอกกบตัวอื่นเขียดตัวอื่นได้แล้วอะสิ่งที่มันรู้อะ มันเชี่ยวชาญเนี่ยมันอยู่มาก่อนเขาอะ เข้าใจไหมเนี่ย ผมก็ นะเสี่ยงเอาเสี่ยงโดนด่าเอา เผื่อมันจะมีประโยชน์เนาะ
สามล้อซาเล้งนะครับ15 ปองมาแล้วนะครับ
มีลูกค้าแล้วมันมีลูกค้าคันหนึ่งผมก็จะทำงานไปอัดไปนะ ท่านก็ ฟังไม่ได้ก็เลื่อนผ่านไปนะครับผมไม่ว่ากันเน็ตใครเน็ตมัน ป้อมหนึ่งมสองครับ
สองครับ
คุณสมัยเข้าเวลานี้นะครับ 10.12 ครับ
ครับ61ครับ ทีปิดด้วยนะพี่
อะไรนะอาจารย์
ปิดเลยใช่ไหม
ครับเขารถไป เช็คระยะไปเข้าศูนย์ น่าจะเอารถเก็บเลยครับจอดที่จอดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวอันนี้ก็ <laughs> ปฏิบัติธรรมเหมือนกันทำเพื่อเงินอันนี้ทำเพื่อเงิน500กว่าบาท รวมโอ
พี่ลงในคอมยัง
ลงแล้วครับ
ครับ61ครับ
28ครับ ครับก็ ใช่ไหมถึงไหนแล้ว <laughs> ถึงกบ ถึงกบตัวใหญ่อะนะกบที่มันแบบเชี่ยวชาญในบ่อนะ มันก็ไปสอนนะทีเนี้ยสอนปุ๊บก็เก็บค่าเอาแมลงมาแลกนะเดี๋ยวกูไม่บอกพวกมึงนะว่า ขันเขินเป็นยังไงมันจะหลุดพ้นจากบ่อนี้ไปได้ยังไงใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้นะจริงๆนะอันนี้ผมพูด ติ้งต่างอะนะติ้งต่างอะมันลองคิดตามสิคิดตามผมนะ อย่าไปถือมันต้องแบบนี้อ่ะเอา มันแบบเราเจอแบบเดิมๆมามัน <coughs> ไม่เข้าใจไง ก็บางทีเราก็ไปเชื่อเขาจริงๆอ่ะโอ้โหบรรลุแล้วเว้ย คือเขาพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาแบบจินตนาการมาเหมือนสร้างหนังอะอวตารหรือว่า อะไรเนี่ยมันดูดีไหมนะโอเคไหมสมจริงไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวผมสรุปตอนหลังให้ฟังมันสนุก
สัญญาณยนต์25ครับ
สนุก
04 1ครับ
คือทำไมผมถึงแบบ อัดคลิปแบบในขณะทำงานด้วย ฟังเสียงวุ่นวายไปด้วยอันนี้มันนี่แหละปฏิบัติธรรมแท้ๆนะ
จักรยานยนต์แคนทีร้าง 45ป้อมหนึ่งครับ
ไอ้ที่ไปนั่งอยู่ในห้องสตูดิโอเป็นแสนแสนล้านนะมัน
ครับ 671ครับ
บางทีมันนึกอะไรไม่ออกไงมันไม่เจอของจริง
จักรยานยนต์แคนทีผ่าน07นะครับป้อมหน้าครับ
ครับ ปิดแล้วครับ เรียบร้อยพอบอไปบอกแล้วครับ
61ครับ
<coughs> โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วก็คือเนี่ยทำของผมแท้ๆธรรมะคือทำงานนี่แหละ แล้วก็ อย่าให้เสียเวลาเปล่าเดี๋ยวตายก่อน รอไปถึงตอนเย็นเอาอีกแล้วไปแวะกินเชียงชุนเมาอีก <laughs> นึกจะพูดอะไรก็จำไม่ได้อีกทีเนี้ย ขนาดเขียนไว้ก็ยังจำไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยก็ต้องแบบเนี้ยหรืออ่ะเทออกเข้าใหม่เทออกเข้าใหม่มันไม่จบไง มันไม่มีวันจบหรอกไอ้ที่เขาว่าจบๆนะเขา เขาคิด ของเขาเองมันไม่จบ ถ้าพระพุทธเจ้าพูดอ่ะโอเค คำสอนพระพุทธเจ้าของแท้นะแต่ปุถุชนหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่เราดูนะ เชื่อผมสิเขายังติดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่คุณเชื่อก็ได้ ถ้าคุณแบบว่าจากแบกข้าวสาร10กระสอบมันเหลืออยู่ ไอ้5 โลอยู่บนบ่ามันก็เบาแล้วใช่ไหมมันเบาเบาก็เบาไปมัน แต่คุณจะต้อง ไปเทียบกับคำสอนพระพุทธเจ้าใช่ไหม คุณไปดูประวัติพระพุทธเจ้านะ ว่าตรัสรู้ว่าเป็นยังไงนะครับไม่ใช่เป็นอย่างที่พวกคุณเทอะไรออกจากแก้วแล้วมันตรัสรู้มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก มันไม่ใช่กบ เราเป็นกบตัวเล็กแต่เราเดี๋ยวเราก็ต้องโตเป็นกบตัวใหญ่นั่นแหละเดี๋ยวเราก็รู้ว่าเขาที่เขา ไอ้เสนอนะมันจะจริงเท็จแค่ไหนเราจะเพิ่งเชื่อ พุทธเจ้าบอกแล้วอย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆ เหมือนคนที่อาศัยอยู่ขั้วโลกเหนือนะ ชำนาญในการอาศัยอยู่ในบรรยากาศอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ เชี่ยวชาญน่ะ
หัวหน้าครับ ขออนุญาต6404นะครับ
น้ำแข็งตรงไหนบางตรงไหนหนาตรงไหน
28ครับ
เดินผ่านได้ตรงไหนไปตกปลาได้เขารู้ ก็เหมือนคนที่ท่านกำลังฟังอยู่ทุกวันนี้แหละเขารู้ว่าพวกท่านหาอะไร แล้วเขาหา จินตนาการมา มันโดนใจพวกท่านไง
เดินดีๆนะครับโดนเจ็บระวังสะดุด
มันโดนมโนลึกๆของพวกท่านไง มันใช่หรือเปล่า เทียบดูกับคำสอนพระพุทธเจ้า เทียบดูกับอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดดีๆดีๆ ไหนๆเราก็จะเสียเงินค่ารถค่า ข้าวผัดไปหาเขาแล้วนะดูดีๆ แต่ใครเสียแล้วไม่ต้องเสียใจ หาอีกได้ง่ายๆเงินน่ะ เนี่ยผมนั่งอยู่อย่างเงี้ยเดือนหนึ่งผมก็ได้อยู่ วันละ500กว่าบาทผมก็ได้อยู่พอได้กิน เจ้าหนี้มีก็หลบเอาหน่อย เสี่ยงเอาหน่อยเสี่ยงเขาตามเก็บดอกหน่อย คนกลุ่มหนึ่งอ่ะเขาแบบ เชื่อในเนื้อเรื่องที่เขาสร้างขึ้นมาไงคุณนึกออกไหม คือพวกคุณไม่กล้าคิดอย่างผมหรอกเพราะพวกคุณอ่ะ ไปกราบเขาแล้วใช่ไหมเอาดอกไม้ธูปเทียนไปสะบดสะบันไม่กล้าพูดแต่ผมกล้าพูดไง ผมบอกแล้วคลิปที่แล้วผมกล้ากลับมาอีกอ่ะ วัฏฏะสงสารเนี่ยถ้าผมไม่จบถ้าผมผิดเนี่ยผมยอมรับผิด อย่างเรา ไป ทำร้ายร่างกายใครตำรวจจับเข้าคุกเราก็ยอมรับผิด อันนี้เหมือนกันถ้าเราพูดผิดเรารับผิดชอบเป็นชาติๆกันเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมไม่ใช่ว่าผมไม่ไปต่อต้านใครคนใดคนหนึ่งนะผม ทุกคนนั่นแหละที่เขา มาบอกว่าเขา พาพวกท่านหลุดพ้นรู้แจ้งแทงตลอดตรัสรู้อะไรเนี่ย คุณ ฟังบ่อยๆคุณดูเหมือนว่าคำว่าตรัสรู้นี่มันง่ายมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเชื่อผมสิ คุณดูองค์พระพุทธเจ้าเราสิกี่ปี พระ สารีบุตรพระโมคคัลลานะกี่ปีพระมหากัสสปะกี่ปี
เก๋งติดต่อล็อบบี้15 ป้อม 1ค่ะ
แล้วพวกท่านไปนั่งคุยกับเขานาทีนึงนะ
ครับ 61 ครับ
จะเก่งเกินไปละมั้ง อ่ะถ้าเก่งก็เก่งนะไม่ว่ากัน แต่ดูดีๆผมดูดีๆผมบอกเลยบอกดูดีๆเลย ไม่ใช่เรื่องเงินนะไม่ใช่เรื่องเงินเงินเนี่ยมัน ต่อให้ไม่ไปหาเขามันก็ไม่เหลืออยู่แล้ว ประหยัดแค่ไหนมันก็ใช้อย่างที่ผม บอกนั่นแหละ เงินนะ ไหนล่ะตัวอย่างศาสตร์ จะเอาตัวอย่างมาให้ดู อ่ะหายไปแล้ว อ่ะ คือ ไม่รู้จะมีคนพอ เห็นด้วยกับผมสัก หนึ่งคนหรือเปล่านะ ข้อแบบว่าสังเกตของผมนะ แต่ว่ามันถ้าเกิดคนที่เขาสอนอยู่อะแล้วเขาคิดว่าเขาสอนถูกอะ ผมอะหนาวๆร้อนๆเลยนะเขาเกลียดกันเลยนะ แต่อาจจะมีสัก เจ้าสำนักหนึ่งอะนะที่เขาคิดว่าเขาบรรลุอะไรไปแล้วเนี่ยแล้วเขาสอนคน ด้วยความมั่นอกมั่นใจเนี่ย แต่น้อยผมคิดว่าเขาคงไม่คิดอย่างที่ผมคิดหรอก เขาคงคิดว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดนะคิดถูก คิดว่าการที่เขาแบบว่าพูดออกมาว่าเขาตรัสรู้เขารู้แจ้งแทงตลอดน่ะของจริงนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ มันก็มีสิทธิ์ว่ากันได้ไงมันไม่ ลองคำนี้ผิดกฎหมายสิ ใครไม่เป็นจริงพิสูจน์ไม่ได้นะติดคุกนะจ้างก็ไม่มีใครกล้าพูด ตอนนี้มันนึกจะพูดมันก็พูดไปได้ไง สร้างเขาเรียกว่าสร้างอะไรสร้างเรื่องราวให้มัน สรุปสุดท้ายก็คือเรื่องคือเงินน่ะคือผลประโยชน์เข้าใจไหมเนี่ย เอาละมันจะน่าเกลียดไปนะถ้าเกิดพูดไปมากมันตรงมากมันก็ไม่ดี มันไปทำลาย อาชีพบางสิ่งบางอย่างเขาอะนะ เราก็ต้อง ระวังตัวด้วยเราก็ไม่ใช่มี บุญหนักศักดิ์ใหญ่มีอะไรจะคุ้มครองเราใช่ไหมล่ะก็ ฟังแล้วก็พิจารณาตามนะครับไม่ใช่อย่างนี้นะ ขัน เอาอะไรมาโยนใส่โยนใส่แล้วก็เทออกแล้วนี่จิต แยกออกอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องดูที่ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ มรรคมีองค์8ใช่ไหมอริยสัจ4นะอย่ามาค้านนะผู้รู้ทั้งหลายนะ ไม่ มันต้องตามนี้นะครับต้องตามนี้กายวาจาใจต้องดีนะครับ ถ้าเรา จิตเราพ้นแล้วนะร่างกายของเราก็ต้องพ้นด้วยปากของเราต้องพ้นด้วย ไม่ใช่พูดไม่เพราะแล้วก็มาแก้ตัวอย่างงู้นอย่างนี้นะ ก็นี่แหละความที่ว่า ปัญญามันมากไปมันล้นไปไง พูดอะไรก็ไม่ผิด ก็ไม่ผิดสิมันแก้ตัวไปได้ทุกเรื่องมันจะผิดได้ยังไงล่ะ มันไม่เหมือนกฎหมายนี่ขับรถไม่ใส่หมวกกันน็อกก็ได้ก็โดนปรับนะมันหนีไม่ได้ไง แต่ลิ้นน่ะ คำพูดอ่ะ จิตเนี่ยมันฉลาดมันส่งมานะมันจับไม่ได้หรอก เราต้องดูที่ตัวเรานะไปฟังเขาแล้วเราเป็นไงมั่ง จากข้าวสาร10กระสอบเหลือ5โลนะอีก5โลเราต้องคิดของเราเอง เราต้องพิจารณาด้วยตัวเราเอง แต่เงินที่เสียไปก็เสียไปเถอะแค่งวดรถแค่งวดเดียว ไม่ทำให้เรา ตาย ได้หรอก จากข้าวสาร10กระสอบเหลือ5โลก็หรูแล้ว ที่เหลือท่านต้องไปทำเอาเองนะครับ เนี่ยเราก็ดูดิ
พร้อมต่อ YM นะครับสำนักงาน
เขาสอน เหมือนพระพุทธเจ้าไหม
วอสายอะไรค่ะ
สอนเพื่อให้คน
28 ค่ะ
เมตตาให้คนหลุดพ้นหมดทุกข์หมดโศกหรือเขาสอนเอาเงินอย่างเดียว หรือเขาทั้งเอาเงินทั้งมีเมตตาใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเงินเขาจะสอนพวกคุณไหมเนี่ยคิดดีๆคิดดีๆมีไหมล่ะคนที่สอนไม่เอาเงินนะ มีท่านก็ไม่เชื่ออีก ต้องแบบเสียเงินมันมั่นใจไงถ้าเสียเงินเนี่ยว่าของแท้เหมือนเราซื้อโทรศัพท์ iPhone นั่นแหละ 4-5 หมื่นก็ซื้อ มันดีกว่าอยู่ดีกว่ารุ่นนี้อยู่ที่ผมใช้นะ ลองคิดตามช้าๆนะไม่ต้องมาทะเลาะกับผมหรอกผมไม่ว่างทะเลาะกับใครหรอก ลองนึกดูนะครับว่าผมพูดมามัน ไม่มีความถูกต้องเลยก็ได้ไม่ถูกสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งใช่ไหม คนที่เขาเปิดสำนักสอนคนอ่ะรับรอง ผมคิดเห็นไปอย่างเงี้ยผิดหมดที่ผมคิดน่ะ ใช่ไหมทำไมผมผิดหมดทำไมของเขาต้องถูกหมด แค่แสดงให้เห็นแค่นี้ เอาอะไรไปรวมๆในแก้วแล้วก็เทออกแล้วเหลือจิต เหลือธาตุรู้อย่างเงี้ยพูดอย่างนี้ <laughs> พูดอย่างเงี้ยมันจบจิตมันจะจบยังไงนะมันไม่ใช่ไง นะครับ โอเค ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับอะไรที่พูดไป ดูเหมือนคนบ้านะไร้สาระก็ท่านต้องคิดเอาเองนะครับเดี๋ยวผมรับผิดชอบตัวผมเองนะครับ ถ้ามันเป็น อะไรที่ผิดผมแก้ไข เอง เตือนมาก็ได้ฝากอัดคลิปเตือนกันมาก็ถือว่าแลกเปลี่ยนนะครับความคิดเห็นนะครับอย่าไปซีเรียส มันฆ่าใครไม่ได้หรอกคำพูดอ่ะมันอยู่ที่ท่านนั่นแหละ เอาให้สังขารไปปรุงนะไปจำเอาสัญญาไปจำนะเฉพาะที่ท่านมีมันก็เต็มหัวอยู่แล้วไม่ต้องไปจำคำพูดผมหรอก เพียงแต่ว่ามันแวบขึ้นมาช่วงที่ได้ยินน่ะประโยคนั้นนะ ท่านก็ไปค่อยๆไปใช้ปัญญานะถ้าท่านบอกท่านบรรลุแล้วก็ลองไปคิดดู ว่าท่านบ้าหรือว่าท่านบรรลุ แน่ๆ เอาดีๆเอาดีๆ ถ้าบรรลุก็ดูกายวาจาใจให้มันดีนะครับ ครับสวัสดีครับ